You, you are one euro? You are one euro?
One euro.
Me thirty for you?
One euro.
อ่ะ
One euro.
One euro.
Please.
มีเหรียญหนึ่งไหม
Because seven one and you thirty.
ก็
Please.
มีไหมมี one euro
อ๋อไม่
Thank you.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci beaucoup.
ค่ารถสิบออก
Xin chào นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
ว่าไงฮะโอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านมุมุพามาหา
ใช่ครับ
พามาดูบ้าน
บ้านอยู่ที่แมคโครครับ
<laughs>
เป็นแมคโครยังไงดีฮะ
ก็ของเราเดี๋ยววันงานคือ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่อัปเดตนิดนึงอัปเดตก็เดี๋ยวของมีนนะครับวันที่ยี่สิบสี่เนาะกับโชว์เคนโซนะครับซึ่งตอนเนี้ยมีเพิ่มขึ้นมาก็คือวันที่ยี่สิบสามนะครับซึ่งวันที่ยี่สิบสามอ่ะเดี๋ยวมีนจะไปร่วมงานของอามิรีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำประกาศให้นะครับก็ทางแบรนด์กับทางดีไซเนอร์เชิญเชิญเชิญน้องไปร่วมงานด้วยเมื่อวานก็ไป
ยี่สิบสาม
fitting กันมาชอบชุดไหม
ใช่แล้ว ชอบชุดครับ แล้วก็ฝากติดตามชุดของอเมรีด้วยนะครับ คือชุดสวยมาก คือพี่ก้องกับผมเป็นคนช่วยเลือก คือดีคือดี
เพราะฉะนั้นก็มีให้ติดตามทั้งสองวันนะครับทั้งยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่เลย So um on the twenty-fourth he is gonna be going to Kenzo show at night, Paris time, and then um on the twenty-third he will be um attending Amiri show as well. So um we just fitting for the for the show yesterday, and it's um it went very well. So hopefully um you guys like the look. Um we're gonna update um soon. So please stay tuned on the twenty-third and twenty-fourth. ไปไหม
นะครับ
อ่ะถือพาเดินดูนิดนึง
ก็ ฮะโอ้โห
กุ๊กกุ๊ก
จริงเหรอ
เออกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไปฮะ เราจะไปเดินเล่นกัน
Say something ใช่ใช่
โอ๊ยนี่เปลี่ยนไปกล้องหลัง
วันนี้มาในมาดเอ่อ
อันนี้ไม่ใช่สไตล์ผมนะฮะ
เจ้าของ
อันนี้คือสไตล์พี่ก้องแทนให้ครับวันนี้
พามาดูบ้าน
บ้านเวอร์
มาในธีมจริงๆแล้วฉันเป็นเจ้าของบริษัท
บริษัทไหน
<laughs> เอาไปเลยค่ะ หล่อไหมฮะ กว่าจะยอมแต่งตัวหล่อๆเนี่ย มันต้องสู้อะไรกันนักหนา ไม่ค่อยชอบแต่งตัวเนี้ยบนะฮะคนนี้ เดี๋ยวเราจะพา ไปทำคอนเทนต์นะครับ เพราะว่ามีโปรเจกต์ที่ต้องถ่าย ในวันนี้อยู่ อ่ะถือเองหน่อย
อันนี้ ต่อฮะ ดีว่า เดี๋ยวว่า
ขอ แวะไปเติมเน็ตแป๊บ
ขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวผมขอไปไปเติมเน็ตก่อนนะครับ
เติมเน็ตก่อนเดี๋ยวกลับมา
ใช่ครับ เจอกันครับ